สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ โดยไพ่ของหมอเนาะจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ขอให้คุณรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ เม้นรับเอาแต่พลังงานด้านที่ดีไปปรับใช้หรือประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ หรือว่าตอนสถานการณ์ณตอนนี้ก็ได้นะคะ วันนี้เนาะจะเป็นไพ่ที่แบบว่าเล่าเรื่องราวหรือเหตุการณ์ความรู้สึกภายในใจที่คุณรู้สึกผิดในอดีตหรือตอนนี้ที่กำลังเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ในชีวิตของคุณเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการเงินการงานก็ตามนะคะ ในวันนี้ก็คือหัวข้อ topic ของหมอนะคะ คุณจะไม่เห็นไพ่ชั่วโมงไหนตอนไหนปีไหนก็ได้นะคะ นี่อาจจะเป็นดวงหรือพลังงานของคุณ หรือไพ่เปิดออกมาได้ตรงกับความรู้สึกที่คุณต้องการณตอนนี้ก็ได้นะคะเนาะวงเล็บก็คือหัวข้อเรื่องในตอนนี้ก็คือเรื่องไหนนะคะ ในตอนนี้ที่คุณรู้สึกผิดนะคะ แล้วอยากจะแก้ไขเนาะสิ่งที่หมอบอกแล้ว แล้วได้แล้วอยากจะแก้ไขให้เร็วที่สุดนะตอนนี้นะคะ หรือว่าวินาทีนี้คุณอยากจะแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนอะไรนะคะ ในชีวิตคุณเนาะขอให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะ อันดับอื่นนะคะ อันดับ อื่นก็คือนะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธินะคะ เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้งก่อนเปิดไพ่กับหมอนิ่มนะคะไม่ไม่บ้าผ่านสื่อไหนก็ตามเนาะคุณมาเห็นคลิปในวิดีโอนี้นะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธิเอ่ยชื่อนามสกุลนะคะ และสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ในวันนี้ขอให้ไพ่สื่อมาด้วยความแม่นยำนะคะอ่ะอธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้ว หมอขออนุญาตนะคะ เปิดไพ่เลยเนาะขอให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะ เรื่องไหนเหตุการณ์ไหนในตอนนี้ที่คุณอยากปรับปรุงหรือแก้ไขหรือตัวคุณเองรู้สึกผิดมาตลอดนะคะ แต่ยังไม่ได้มีโอกาสแก้ไขหรืออยากทำวันนี้นะคะไพ่จะบอกว่าอย่างไรบ้างนะคะ ขอให้สื่อมาด้วยความแม่นยำและชัดเจนนะอ่ะเรามาดูกันเลยนะคะ สิ่งที่หมอบอกให้ไพ่เล่าเรื่องเรามาดูกันเลยค่ะ สิ่งที่คุณอยากแก้ไขปรับปรุงในตอนนี้คืออะไรนะคะ มาดูเลยค่ะ อ่ะบางคนบางกรณีนะคะ สร้างนะคะบ้านที่อยู่อาศัยหรือแม้กระทั่งหนี้สินขึ้นมาด้วยตัวคุณเอง หรือว่าการอยากหน้าใหญ่ใจโตนะคะ สิ่งที่อยากแก้ไขปรับปรุงณตอนนี้คือความฝันบางอย่างคุณอาจจะพังทลายไปแล้ว คุณรู้สึกว่ามันมาไวไปไวก็ได้นะ เหตุการณ์เนี้ยที่มันเกิดขึ้นนะคะ เหมือนที่หมอบอกค่ะ คุณอาจจะกินเที่ยวดื่มมากเกินไปหรือสังสรรค์ปาร์ตี้บ่อยเงินทองที่มีล่อยหลอลงไปหรือว่าติดเพื่อน ติดของแบรนด์เนม ติดของหรูหัวสูงก็ได้ในไพ่วันนี้นะคะ มันเป็นความคิดภายในใจที่คุณอยากแก้ไขปรับปรุงหรือแม้กระทั่งหน้าที่การงานจากที่เคยมีตำแหน่งหน้าที่ใหญ่โตตอนนี้อาจจะลดตำแหน่งหรือดาวลงมาด้วยสภาวะจิตใจคุณนะคะ หรือโดนโยกย้ายหน้าที่การงานก็ได้ เพราะด้วยความหน้าใหญ่ใจโต ความมากๆนะคะ ความใฝ่สูงของเราก็ได้ในวันนี้ หรือว่าแม้กระทั่งคุณมีบ้านมีรถนะคะ แต่ตอนนี้มีภาระหนี้สินจะต้องใช้จ่าย หรือว่ามีหนี้ก้อนโตเข้ามา เพราะว่าการไม่รู้จักกินรู้จักใช้ไม่รู้จักประหยัดอดออม หรือบางคนบางกรณีนะคะ ลามไปถึงการมีคู่ชีวิตที่ดี เราอาจจะปากหนักปากสุนัขก็ได้ที่หมอบอกลักษณะประมาณนี้ว่าเขานะคะไม่เกรงใจเขาใช้เขาอย่างกับทาสสุดท้ายเขาไปจากเราก็ได้เพราะเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่คุณไปกดดันเขาด้วยก็ได้สิ่งที่หมอบอกหรือบางครั้งบางกรณีค่ะตัวเองเคยมีความสวยความหล่อดูดีในรูปแบบที่เป็นเราแต่เราไปพึ่งศัลยกรรมตกแต่งหน้าตาดูแลตัวเองจนหน้าตาเก่าเปลี่ยนแปลงไปแล้วอยากได้หน้าตาใหม่ที่ดีสุดท้ายอาจจะศัลยกรรมเป็นพิษหรือว่าเกิดจากความเป็นพิษในการที่เราไปทำศัลยกรรมตกแต่งมากจนเสียหน้าตาคงเขาหน้าเดิมไม่มีหรือบางครั้งบางกรณีอาจจะเป็นพิษจากการเขาเรียกอะไรรับสารเคมีมากๆอาจจะเจ็บป่วยหรือว่าล้มหมอนนอนเสื่อแบบฉับพลันเนาะสิ่งที่หมอบอกการไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณทำได้แต่ณตอนนี้คุณทำได้คุณก็ต้องรู้สึกว่าการที่เราบนบานศาลกล่าวไว้บางครั้งบางตอนคุณหลงลืมในการแก้บนท่านนะคะท่านอาจจะมาเอาคืนเราหรือว่าเขาเรียกอะไรเวรกรรมวิบากกรรมตามทันเราก็ได้ในสิ่งที่เราพูดหรือบางครั้งพูดไปเล่นๆขำๆแต่ดันได้จริงแต่เรากลับไม่แก้ไขปรับปรุงในจุดนี้ก็ได้นะคะหรือใครที่ขอพรบนบานท่านไว้ไม่แก้บนเนาะสิ่งที่หมอบอกท่านอาจจะมาทวงคืนชะตากรรมคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากที่เคยมีเงินทองฟู่ฟ้านะคะหรูหราอยู่กินแบบสบายตอนนี้อาจจะอยู่แบบอัตคัดลำบากหรือการที่เราพูดจาไม่ดีให้คนรักคนรอบข้างคนครอบครัวคนที่รักเราเขาอาจจะหนีหายตายจากเราไปณที่นี้ณจุดนี้บางทีอาจจะขออยากจะขอปรับปรุงแก้ไขตัวเองในสิ่งที่กระทำผิดมาในวันนี้คุณอาจจะสำนึกผิดแล้วจริงๆก็ได้สิ่งที่หมอเห็นนะคะคุณจะไม่เห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นเพศเดียวกันในวันนี้มันอาจจะเป็นดวงชะตาของคุณหรือสิ่งที่คุณรู้สึกผิดในใจก็ได้นะคะสิ่งที่คุณควรแก้ไขปรับปรุงคือกลับมามีสติตั้งใจทำมาหากินนะคะเก็บหอมรอมริบรู้จักประหยัดอดออมและจะไม่ทำให้ชีวิตฟุ่มเฟือยเหมือนอดีตที่ผ่านมาคุณต้องรู้จักมัธยัสถ์นะคะถ้ามีหนี้สินก็ต้อง อะไรนะทยอยใช้เขานะคะบอกเจ้าหนี้นิดนึงนะคะผ่อนปลนเขาไม่ว่าจะเป็นหนี้ธนาคารหรืออะไรก็ตามนะคะไม่ต้องหนีหายเขานะคะสู้หน้าเขาไปต่อให้เราไม่มีเราก็ต้องทำมาหากินรู้จักใช้จ่าย รู้จักประหยัดอดออมแล้วก็เก็บหอมรอมริบเพื่อใช้จ่ายภาระหนี้สินที่เป็นอยู่ณตอนนี้อะไรที่มันเกินตัวมากไปอะไรที่มันไม่ไหวก็ปล่อยมันไปบ้างนะคะไม่ต้องมีคำว่าอายหรือละอายใจแล้วตอนนี้เพราะว่าคุณอาจจะอดีตมันอาจจะสอนคุณแล้วก็ได้นะคะการเป็นภาระหนี้สินดินพอกหางหมูเป็นอย่างไรการทำงานณวันนี้ไม่ต้องหน้าใหญ่ใจโตนะคะฟังคนที่เขาสอนหรือเตือนสติเราบ้างบางทีเราหยิ่งผยองมากเกินไปก็ไม่ได้เป็นผลดีกับคุณในการทำงานหรือการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะวันนี้คนที่รักเราเขาอาจจะหนีหายตายจากเราไปแต่หมอมองว่าคุณปรับตัวเองได้ยังไม่มีคำว่าสายจะมาหลงเครียดหรือมาทุกข์ตอนนี้มันก็ขึ้นคำมาว่าต้องปรับปรุงแก้ไขปรับเปลี่ยนอย่างที่หมอบอกในหัวข้อเลยนะคะช้าหน่อยแต่ค่อยๆทำไปไม่ต้องรีบร้อนนะคะเพราะทุกอย่างมันเป็นบทเรียนคุณแต่อย่างน้อยในจิตใต้สำนึกคุณก็ยังมีความดีอยู่นะคะอย่าละทิ้งคำว่าบุพการีนะคะ ช่วยพ่อแม่ทำมาหากินหรือบางครั้งพ่อแม่เขาส่งเสียเราเล่าเรียนมาเขามีบุญคุณกับเราให้นึกถึงท่านเป็นคนแรกบุคคลแรกในชีวิตท่านถ้าเกิดไม่มีท่านเราก็ไม่เกิดมาณวันนี้หรือมีสิ่งที่ดีได้ในวันนี้เพียงแต่คุณอย่าหลงลืมนะคะคำว่าบุญคุณหรือคนที่มีบุญคุณกับเราอย่าเนรคุณเขาสิ่งที่หมอบอกใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นขอให้คุณคิดดีทำใหม่ตั้งต้นใหม่ไม่มีคำว่าสายท่านก็พร้อมที่จะอโหสิกรรมให้เราขอให้เราไปกราบขอขมานะคะล้างมือล้างเท้าบุพการีคนที่มีพระคุณท่านก็พร้อมที่จะให้อภัยเราเสมอสิ่งที่หมอเห็นในวันนี้นะคะขอให้คุณเริ่มต้นใหม่กลับมาเป็นคนใหม่ที่ดีในเวอร์ชั่นที่มันดีกว่าเดิมไม่มีคำว่าสายในวันนี้นะคะแต่ขอให้ผิดเป็นครูเริ่มต้นใหม่เนาะสิ่งที่หมอบอกใครใจร้อนปากร้อนหุนหันพลันแล่งหรือบางคนบางกรณีอะต้องเสียค่าใช้จ่ายในคำพูดวาจาในสิ่งที่คุณบางทีโพสต์ประจานเขาหรือดูถูกเขาดูแคลนเขาหรือเขาต้องมีคดีความขึ้นมานะคะขอให้ผิดเป็นครูสิ่งที่หมอบอกวันนี้ถือว่ามีการชดใช้ค่าเสียหายกันไปแล้วนะคะเริ่มต้นใหม่นะคะคุณจะได้เป็นคนใหม่ที่ดีและมีความขยันขันแข็งอดทนความมุ่งมานะพยายามแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณเองในวันนี้นะคะหมอเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้คุณยิ้มรับวันใหม่ฟ้าหลังฝนนะคะมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอขอให้คุณคิดดีทำดีพูดดีสิ่งดีๆจะเข้ามาหาเราถ้าเกิดเราพูดไม่ดีคิดติดลบชีวิตเราก็จะพาไปแต่ติดลบในสิ่งที่ไม่ดีพลังงานที่ไม่ใช่เนาะขอให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันและเป็นกำลังใจให้ตัวเองเริ่มต้นใหม่นะคะขอให้ฟันฝ่าอุปสรรคครั้งนี้ไปได้หมอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ